สบายดีทุกคน มื้อนี้น้องสิพามาเฮ็ดป่นปลากินเด้อทุกคน จี่หมักเผ็ด มีหมักเผ็ด มีหัวผักบัว เฮาจี่ลงไป แล้วก็หัวข่า เออแม่นละหัวข่า แล้วก็หัวสิงไคนี่ เอาไปจี่ก่อน แล้วเราก็จึงเอาไปต้มใส่น้ำปลาแดก ให้มันหอม จี่ลงไปเลย ส่ำนี้ก็น่าจะพอละ เอาถ้วยให้เด้ มา เอามานี่ อะหยัง เอาหมูกรอบกับไข่นะใส่ไข่
เอาเดี๋ยว
ทีแล้วปลามันเย็นจังหน่อยเดี๋ยวเขาเอาไปตำทุกคน ล้างปลาใส่หม้อก่อน ปลานิลนี่น้องซื้อมานี่แม่นอ่า โลหนึ่งสี่สิบพันปลาเป็นเด้อทุกคน ปลาตายสามสิบห้า อันนี้ปลาเป็นสี่สิบ โล โลสองขีดถืออยู่อ่า เท่าไหร่อ่ะห้า
ห้าบาทห้าสิบห้า
เออ ประมาณห้าสิบปลายพัน
ห้าสิบปลายกับห้าสิบห้าบาท
โลหนึ่งสี่สิบ โลหนึ่งสี่สิบ โลสองขีด
ประมาณเกือบร้อยใช่เกือบร้อยบาทอืมที่งานป่าเนี่ยว่าโลปลาย
เลือกเอาปลาสดมา เนื้อมันจะใส ปลาตายเนื้อมันเป็นสีขาว มันบ่แซ่บ ปลาสดสด
หยังเออเอออืมอืมนี่นี่นี่
เอาอันนี้มาล้างแล้วมันเปื้อน อันเจน เจน ล้างครกให้เด้บ่มีผักเทียมนะทุกคน ปกติต้องมีหัวผักเทียมจีนำ บ่มีเราก็บ่ได้ใส่ ที่ต้องมีหัวผักเทียม อันนี้แม่น เอ่อ มักลิบไหม้เด้อทุกคน นี่เขาเผาไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี่ ลืมถ่ายให้เบิ่ง มาแช่น้ำไว้ นี่ก็หูดออกง่ายๆเลย เขาจี้ไว้แล้วเขาแช่น้ำไว้ประมาณห้านาที มักลิบไหม้นี่มันโลหนึ่ง เอ่อ ถ้าจำบ่ผิดเด้อโลหนึ่งสามสิบเนี่ยอยู่ตลาด อันนี้น้องซื้อ ซื้อบัดนี้มีแต่เท่าไหร่ สิบพันหรือสิบสองพันนี่แหละ สิบสองพัน มักลิบไหม้อันนี้ธรรมชาติเลยทุกคน อ่า เผามันคือเราเผาหนังแหละ คือเราจี่หนังอะไร มันไหม้แล้วก็บ่ บ่ต้องให้มันอันนั้นล่ะ ไหม้แค่ว่าเป็นสีดำแล้วก็พอ มันแช่น้ำมันก็รูดออกเลยเห็นบ่ สบาย บ่ได้เฮ็ดหยังยาก นี่เราจะมากินกับป่น มื้อนี้ผักเราก็มีแต่มักลิบไหม้เด้อทุกคน เราบ่ได้ซื้ออิหยังหลาย นี่เราสิเอาไปโยนลงหม้อ เดี๋ยวล้างอีก ค่ะ ทุบใส่เป็นหัวจั่งซี้เลยทุกคน ค่อยหอม อันนี้แม่นเราเอาไว้เดี๋ยวไว้ตำ ตำใส่กับปลา อันนี้เราสิเอา นี่สิเอามาใส่หม้อ ปลาใส่เลย เราสิเอาน้ำปลาแดกใส่ แป้งนัวใส่ก่อน แป้งนัว ก็ประมาณนี้ แล้วก็เกลือ ต้องหลายๆ ประมาณนี้ แล้วก็รสดีหน่อยนึง น้องมักใส่รสดี แล้วก็ปลาแดกของเฮาลงไปเลย ตอนใส่ลงไปพร้อม แป๊บนิดนึง
ไม่
ต้มปลาไปหน่อยนึงก่อน มันแหลกนะจ๊ะ นี่ก็ใส่มะเขือลงไปเลย มะเขือนี่กันซื้อมาเท่าไหร่ โลเท่าไหร่โลหนึ่งสิบพัน อันนี้ครึ่งโล ห้าพันกีบ มะเผ็ดน่ะแพงนะ เผ็ดแดง โลหนึ่งสี่สิบพันพุ่นน่ะ ว่าจะซื้อผักอันผักหนอกมากับกะ เบิด ก็เลยบ่ได้ซื้อ ได้แต่หมักลิบไม้หั่นมา แล้วก็มีอันหมักกระถินแก่ กระถินแก่ซื้อมาห้าพันเขาขายเป็นมัดสองมัดห้าพัน หมักกระถินแก่ ใช้ปลา
นี่ก็ต้มปลาแล้วแล้วเมื่อกี้นี่ก็มาแกะก้างปลาออก กับเฮ็ดเตรียมเฮ็ดป่น
ก็สิเฮ็ดกินแหน่แล้วก็เฮ็ดใส่บาตรคือเก่าหั้นแหละแบ่งใส่บาตร ออกเอาออกให้เบิดเด้อทุกคนเด้อค่อยๆเฮ็ดใจเย็นๆ เดี๋ยวติดคอมายาก นี่เราก็สิเอาหัวผักบัวกับมะเขือจี้ลงไปตำ อู้ ทีนี้เราก็สิเอาปลาลงไปตำเลย เอามาซอยหอมก่อน เอา คั่วหอมป้อม
ซอยผักบัวหอมป้อม นี่
ตำ ต้องมุนหลาย เป็นตอนโคโลเคเล ส่ำนี้ก็น่าจะพอละบ่เฮ็ดมุน มุนหลายบ่แซ่บ มะเขือนี่ก็บ่ได้ตำเด้อทุกคน ใส่เป็นหน่วยจั่งซี้เลย เอา เอาข่าใส่นำ อุ๊ อืม คนเบิ่งก่อน พอก็เติมน้ำลงไปอีก ชิมเบิ่ง แป้งนัว เกลืออีกจักหน่อยหนึ่ง ผักหอมที่เราซอยไว้ลงไปเลย น้ำตั้งใส่ส่ำนี้เด้อ เพราะว่าบ่ค่อยมักกินน้ำหลาย พริกป่นลงไปบ่ค่อยเผ็ดปานใด
นี่
นี่ทุกคนตักสวยๆเลย เด้ทุกคน ป่นปลานิลของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ว่าน้องสิมาเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งอีกเนาะทุกคนเนาะ ว่าสิพาไปไสสิเฮ็ดหยังให้กิน ก็ฝากติดตามแหน่เด้อทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย
อ้าว
อันนี้ก็เป็นหมากลิบไม้แล้วก็ผักบุ้งธรรมชาติทุกคน ผักบุ้งก็จะเอามาขายพวกบ้านนอกมาขาย โลหนึ่งสิบพันแล้วก็หมากกระถินมัดหนึ่งห้าพัน กินกับป่นแซ่บๆของเราทุกคน